สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแอ๊บอ่องออนะเจ้า วันนี้ใส่ตึงอ่องออใส่ตึงหมูเลยเน้อเนาะเจ้าเนาะ มาผ่อใกล้ๆเจ้า อันนี้ก็จะเป็นหมูบดของเฮาเนาะเจ้าเนาะ นี่นะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นอ่องออเนาะ หรือว่าสมองหมูนะเจ้า เนี่ยเอาคนเดียวนี่มันตึงอิ่มดีอิ่มงาม แต่ถ้าเฮาไปซื้อเปิ้นนะแอ๊บน้อยเดียวนะเจ้าเนาะ วันนี้เฮาเลยเยียะคนเดียวเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องนะเจ้า เครื่องตี้เฮาจะเอาไปตำนี่นะ มีพริก หอมแดง หอมขาว จะไคร้ ใบมะกรูด ฮากผักป้อม แล้วก็ใส่กะปิเหียนิดหน่อย สักหน้อยเนาะเจ้าเนาะ หมอคือมันมีกลิ่นหอมน้อยๆเนาะ ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นผักเจ้า มีผักป้อม ต้นหอม แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูด ใบมะกิ่ว เนี่ย ซอยหั่นเป็นฝอยๆ จะอี้เจ้า วันนี้เฮาเยียะนักเนาะ ขออนุญาตเอาเครื่องของมันไปปั่น เพื่อความสะดวกสบายเจ้า ใส่ลงไปนี่ กะปิ หอมแดง หอมขาว พริก จะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย มาเจ้า กำนี้เฮาปั่นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะเจ้า จะเข้าสู่วิธีการผสมแล้วเด้อนะเจ้าเนาะ ตอนนี้เอาหมูลงไปเลยเจ้า หมูลง อ่องออลง ดะ หนักขนาด เครื่องเจ้า เครื่องลงไป ใส่ผงปรุงรส อูมามิ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ซีอิ๊วขาว เหยาะลงไปเลย ครับ ตอนนี้เราก็จะมาคนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน ถ้าใผตี้ชอบแบบอ่องออตี้มันเละๆหน่อยนะ เฮาก็บีบก็นวดให้มันเละไปเลยนะเจ้าเนาะ ถ้าใผบ่ชอบ เฮาก็เยียะให้มันเป็นตินเป็นตอนสักหน่อยเจ้า บ่ต้องไปบีบให้มันเละนัก นะ ใส่ผักของเฮาลงไปเลย พอเฮาผสมอย่างเสร็จ เฮาจะห่อ แล้วก็เอาไปนึ่งแหมกำนะเจ้าเนาะ หื้อมันสุกแต๊ๆ แล้วก็เอาไปแอน แอนไฟ แอนเตาถ่าน มาเจ้า กำนี้เฮามาห่อกั๋นเน่อเนาะ วันนี้ใจ๊ใบตองสองจั้น นี่ ห่อน้อยห่อนิด เสร็จแล้วก็ใจ๊ไม้จิ้มฟันเจ้า กรัดเข้าไป เนี่ย ก็จะได้อยู่หนึ่งแอ๊บหนึ่งห่อ เดี๋ยวเฮาเอาไปนึ่งก่อนนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ตอนนี้เฮาห่อเสร็จแล้วเด้อนี่นะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปนึ่งกั๋นก่อน นึ่งหื้อมันสุกสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ้า แล้วเสร็จแล้วเฮาก็จะเอามาแอนไฟแหมกำ นี่นะเจ้าตอนนี้เราเอาไปนึ่งเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างบนเตาถ่านหม้อๆนะเจ้าเนาะแอนก่อยๆแอนมันไปนะเจ้าเนาะ นะแอนให้มันแฮมๆหอมใบตองนะเจ้าเนาะ เอาไปกันเลยเจ้า นี่นะเจ้าตอนนี้เรา ตั้งเตาถ่านไว้เรียบร้อยนะเจ้าเนาะเราก็จะเอา แอปจีนของเราลงไปแอนไฟเจ้า แอนบนเตาถ่านที่เรา ดังไว้ดีเด้อค่ะเนี่ย มันก็จะได้ความหอม ของใบตองเนาะแล้วก็ จะได้ความแห้งตัวเจ้านี่ เหมาะก็หมุนพอต้องให้อันดาดาดาเต็มแตะเลยเจ้านี่ บรรยากาศจะอีนี่แรงมานี่หนาวอมหอมไว้นะเย็นๆไว้สักหน่อยนี่เจ้า อยู่กับเตาถ่านนี่มันจึงอุ่นดี เดี๋ยวเขาก็มาพอกันทำกำนะเจ้าเสร็จเรียบร้อยนะเจ้าสำหรับเมนูแมลงของเฮาวันนี้นะเจ้าเนาะแอปอ่องออแอปหมูนะเจ้าใส่ตึงหมูใส่ตึงอ่องออเลย อ่ะเนี่ยเสร็จแล้วเอาไปนึ่งแล้วก็เอาไปแอนไฟอ่อนๆนะเจ้าเนาะคือมันหอมๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเตะพอข้างในกัน เนี่ยเจ้ามาพอกันใกล้ๆเลยนี่ แกะคือพอเลยเจ้านี่นะอันโจโลแกะออกมานี่หอมนะเจ้าหอมใบมะกรูดหอมสมุนไพรที่เขาใส่เนาะเครื่องสมุนไพรที่เขาใส่เนาะเจ้าเนาะเหมาะขนาดลองไปยากกันพอเนอร์นะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า